ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ Foxy Channel และในวันนี้เนี่ย เราอยู่กันใน Roblox Studio นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการนำวิดีโอจากทาง Roblox นะครับ เข้ามาในตัวแมปของเรานะ อ่ะ อย่างแรกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการสร้าง part ขึ้นมาหนึ่ง part จากนั้นนะครับ ก็จะขออนุญาตขยายนะให้มันดี อ่ะ ประมาณนี้ โอเค วิธีที่เราจะเอาวิดีโอเข้ามาในแมปของเราเนี่ย ก็คือให้เราคลิกไปที่ part นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ insert object ครับ อ่ะ มันก็จะขึ้นหน้าตานี้มา ให้เราไปที่นี่นะ อันนี้ผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน โอเค พอกดเข้าไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ให้เรากด toolbox ขึ้นมาครับ ก็ไปที่วิดีโอนะ มันจะอยู่หน้าแรกเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นโมเดลนะครับ ให้เราเลือกหมวดตรงนี้มาเป็นวิดีโอนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยวิดีโอเขาก็จะมีให้เท่านี้ คือเรายังไม่สามารถนำวิดีโอของเราเข้ามาได้นะครับ ก็ผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน นี่ไฟลูปนะครับ ก็กดเข้ามา อ่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะให้อันนี้มา ปิดก่อน อ่ะ เขาให้เราลากลงมาเลย ปึ๊บ โอเค อ่า เห็นไหม อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ อ่าไหนลองไปดูว่า ได้หรือเปล่านะอ๋อ ผมลืม ผมลืม ผมลืมไปอย่างหนึ่งก็คือเราต้องไปที่ เดี๋ยวผมเปิด property ขึ้นมาก่อน โอเค เรากดไปที่วิดีโอที่เรานำเข้ามานะครับ จากนั้นให้ไปกดที่ play นะครับ เพื่อให้มันเล่นนะครับ สำหรับคนที่อยากให้มัน loop เนี่ย ก็กด loop เข้าไปด้วย loop คืออะไร loop ก็คือการวนซ้ำเอง นั่นเองครับ โอเค อืม อ่ะ กด play เข้าไป อืม รอสักครู่ โอเค ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย มีทั้งเสียงแล้วก็ภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ชัดนะ เพราะว่า เครื่องผมค่อนข้างไม่ดีนะ แต่ถ้าเป็นเครื่องของเพื่อนๆเนี่ย น่าจะดีอยู่นะครับ โอเค ก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับวิธีการนำวิดีโอเข้ามาสู่ในแมปของเรานะครับ อ่า อย่างต่อไปนะครับ คือเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรกับมันได้อีกครับ อืม นะฮะ ผมเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อไปแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้เนี่ย คือมันนานแล้ว ผมขี้เกียจตัดนะฮะ ก็เอาเป็นว่าไว้ที่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวมาสอนวิธีการทำให้มัน advance กว่านี้นะครับ คือตอนนี้มันยังอยู่แค่เอาวิดีโอเข้ามานะ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้มันกดเล่นได้ กดหยุดได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
I'm alone, I'm alright.